NISSAN NAVARA Caliber Cab ตัว Black Edition ครับ เข้ามาใหม่นะ ปรับชงเสร็จเรียบร้อย คันนี้นะครับ เป็นตัว cab ยกสูง เอ็น พี สามร้อย พี่ใครที่หาอยู่นะ รถแรงๆ แบบนี้สภาพสวยๆ เลขไมล์อยู่ที่ หมื่นสี่พัน กิโลพี่เลขไมล์โคตรน้อย รถปี สองพันยี่สิบสอง นะไมล์น้อยด้วย ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะฮะ สวยๆ แบบนี้ พวงมาลัยหุ้มหนัง ปุ่ม multifunction ออปชั่นครบๆ เป็น push start กุญแจ keyless เป็นในอ่าเป็นเรื่องของ cab นะฮะ เป็น open cab ด้วย มีครีบฉลาม shark fin เซ็นเซอร์มีมาให้รอบคัน มีกล้องรอบคันนะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา บอกเลยใครได้คันนี้ไปคุ้มแน่ ๆ สนใจคันนี้ดูให้จบอย่าพลาดเลยนะครับ
Okay, let's go.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ที่สนใจรถกระบะมือสองทุกคนทุกท่านนะฮะ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ผมนำตัว NISSAN NAVARA ครับ ตัว Caliber Cab Black Edition คันนี้นะฮะเพิ่งชงเสร็จเอามาถ่ายให้พี่ๆได้รับชมกัน คันนี้ทะเบียนเจ้าของเดิมนะครับ ขอเปลี่ยนป้ายเนาะอาจจะเข้ามาตอนแรกนะ อาจจะเป็นทะเบียนต่างจังหวัด เราก็เปลี่ยนมาเป็นกรุงเทพนะฮะตอนนี้รอป้ายมาเท่านั้นเอง ใครที่สนใจคันนี้นะครับ แจ้งผมว่านะ แคปหน้าจอแล้วแจ้งผมว่าสนใจ NISSAN NAVARA ตัว cab ที่เป็นสีแดงสีอ่าสีแดงตัวยกสูงนะครับ บอกผมมาทางไลน์ได้เลยนะครับเบอร์โทรผมนะอยู่ด้านล่างนี้นะครับ สามารถเชื่อมต่อไลน์ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว NISSAN NAVARA Black Edition สองจุดสาม ตัว E นะครับผมเลขไมล์อยู่ที่หนึ่งหมื่นสี่พัน โลไมล์น้อยมากๆหมื่นสี่พัน โลเท่านั้น แล้วก็ราคานะฮะสี่แสนกว่าบาท ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ แปดพัน ใครที่หาอยู่นะครับ คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ สาม สองจุดสาม ลิตรนะฮะ แรงเอาเรื่องนะพี่นา ใครสนใจดูให้จบอย่าพลาดเลยนะครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมปานเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์มีประสบการณ์ขายมามากกว่า แปด ปี ผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Working Step ที เอส ซี จาก Toyota Omotenashi ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมนะครับ โทรหาผมที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า add ไลน์ P A R N P I หนึ่ง เก้า เก้า สอง ได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นสีแดงตัวหน้าใหม่โฉมปัจจุบันปี ยี่สิบสอง นะครับ แต่ว่าคันนี้จดทะเบียน สองพันยี่สิบสี่ ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน กว่านะครับปิผ่อน แปดพัน ประมาณนี้นะครับล้อแม็กสีดำนะครับแม็กใหม่ๆเลยนะฮะแม็กสวยนะครับเป็นลายสีดำนะครับบันไดข้างมีมาให้เป็นตัวยกสูงนะสภาพโดยรวมนี่คือสภาพชงเสร็จ ผมบอกก่อนนะ ตอนเข้ามาใหม่ผมก็ได้ถ่ายไปแล้ว ตอนถ่ายเข้าใหม่เนี่ยก็ยังสวย อันนี้ชงเสร็จโคตรสวยบอกเลยนะครับเป็นตัวนาวาร่าสปอร์ตแบบนี้นะฮะได้เป็นตัว E นะครับผมค่อนข้างที่จะ พร้อมใช้โลโก้ Black Edition ชัดเจนซิคิ้วซุ้มล้อโป่งซุ้มล้อนะฮะสวยๆแบบนี้นะครับฟังก์ชันต่างๆมาครบคันมีกล้องสามร้อยหกสิบองศามาให้นะครับไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์นะฮะแบบลูกแก้วสี่ลูกแบบนี้นะครับโลโก้ NISSAN NAVARA สติกเกอร์คาดหน้าคาดหลังด้านข้างมาหมดเลยนะครับใครที่หาอยู่นะฮะคลิปนี้ผมจะพาพี่ดูแบบละเอียดเลยนะนะฮะมาดูรายละเอียดตัวรถใกล้ๆกันครับนี่เห็นไหมฝากระโปรงหน้านะครับไม่มีร่องรอยของการบุบหรือลักยิ้มเลยนะครับแม้แต่ครั้งแรกที่เข้ามาผมถ่ายไปแล้วเนาะรอบหนึ่ง คันนี้ไม่บุบไม่ลักยิ้มนะครับไม่มีในเรื่องของกระจังหน้าก็ไม่แตกไม่ร้าวนะฮะโลโก้คำว่านาวาร่าชัดเจนไฟหน้าไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอน้ำนะครับเป็นลูกแก้วสี่ลูกโปรเจคเตอร์เลนไฟเลี้ยวไฟ daytime อยู่ในโคมเดียวกันมีมาให้รูรังผึ้งใหญ่ๆระบายความร้อนได้ดีมีลิ้นด้านหน้าที่เป็นสีดำสลับกับสีแดงนิดหน่อยนะครับจุดเชื่อมต่อแก้มข้างครับแนบชิดสนิทแบบนี้โป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถครับชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มล้อแม็กเป็นสีดำเงามานะครับผมได้ขนาดล้อแม็กเนี่ยนะฮะอยู่ที่เนาะเดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งอยู่ที่สิบแปดนิ้วนะฮะสิบแปดนะครับแล้วก็ยางตัวนี้ได้ปีสองพันยี่สิบเอ็ดเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ ยางปีลึกไปเดี๋ยวเปลี่ยนให้เลยนะครับในเรื่องของบันไดด้านข้างคันนี้มีมาให้มีแถบสีส้มเนี่ยมันจะส่องสว่างเวลากระทบไฟนะครับโลโก้ เอ็น พี สามร้อยนะฮะนี่มีมาให้แบบนี้นะครับ กระจกมองข้างปรับพับเก็บไฟฟ้านะครับมีกล้องนะฮะสามร้อยหกสิบองศาอยู่ตรงนี้มาให้แล้วด้วยนะครับปรับพับเก็บไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้านะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับบนหลังคานะครับไม่มีร่องรอยของการโดนขีดข่วนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะมือเปิดประตูได้เป็นแบบสีดำเงาแบบนี้นะครับกันสาดมีมาให้รอบคันเบ้ามือจับมีมาให้แบบนี้นะฮะเปิดเข้ามาด้านในนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังครับปุ่ม multi นะฮะ cruise control คันนี้มีมาให้แล้วครบเซตเป็นเบาะผ้าแบบพรีเมียมเดิมโรงงานเลยนะมีลวดลายแบบนี้นะครับหอมกลิ่นใหม่มากไมล์แค่หมื่นสี่เนี่ยถือว่าใช้งานน้อยมากๆนะครับเกียร์เป็นเกียร์ manual นะครับแล้วก็มีหน้าจอ touch screen มาให้เชื่อมต่อพวกบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้นะฮะแล้วก็คอนโซลด้านหน้าครับมีแอร์แบ็กให้เป็นแบบพลาสติกนะแข็งๆนิดนึงนะครับมีกล่องสำหรับใส่พวกคู่มือสำเนารถด้วยนะครับมีแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะฮะเป็นแอร์ออโต้มาให้แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาเล่นน่าจะแยกอุณหภูมิซ้ายขวาด้วยแผงประตูด้านข้างครับได้เป็นสีดำนะฮะได้เป็นสีดำสลับตรงนี้ตรงนี้จะเป็นหนังนะพี่ ตัวนี้เป็นหนัง นะครับตรงแผงกระจกเนี่ยก็จะเป็นแบบสีดำสีดำเหมือนกันนะครับดำเงาเงานิดนึงนะฮะอ่ะเปิดเป็นเปิด Open Cab แบบนี้นะครับเปิดให้ดูเลยนะครับกว้างๆนะครับเป็น Open Cab นะฮะด้านหลังก็นั่งได้นะแต่ว่าสำหรับตัวผมเองเนี่ยคนที่แบบมันสูงไปหน่อยเนาะแล้วก็ตัวใหญ่นะครับไม่สามารถนั่งด้านหลังได้ด้วยนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่มีครอบครัวเล็กอยู่นะครับแต่อันคันนี้ผมว่ามันเน้นใช้งานแหละเนาะนี่เห็นไหมด้านหลังก็กว้างเหมือนกันนั่งได้นะครับเบาะหน้ายังเหลือเยอะเลยสามารถเลื่อนเข้าไปได้นะครับสามารถเลื่อนเข้าไปได้แบบนี้นะฮะนี่เห็นไหม นะฮะ มาด้านบนหลังคาครับ ตัวนี้ได้เป็นตัวรับสัญญาณเป็นครีบฉลาม shark fin มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามพี่นะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะในเรื่องของอาการลู่ลมเนี่ยมันจะดีมาก มันจะดีมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครได้ไปแบบนี้นะฮะ ก็คือมันบางตัวมันจะเป็นเสาอากาศเนาะ แต่ตัวนี้ได้เป็นในเรื่องของตัวครีบฉลามตัว shark fin นะครับ ในเรื่องของ liner นะครับ มีมานะ liner นะ ข้อดีข้อเสียของเขาคือกันรอยพี่กันรอยนะฮะกันรอยตัวถังรถนะครับ แต่คันนี้บอกเลยว่าแทบจะไม่ได้ขนของมานะครับ นอกจากที่จะไม่มีรอยตัวถังแล้วรอย liner นะฮะคันนี้ก็ยังไม่มีด้วยนะครับ เป็น liner แท้จากนิสสันมาแล้วนะครับ ตัวล็อกเนี่ยเป็นแบบเหล็กมาเลยเห็นไหมเป็นแบบเหล็กมานะครับ นี่สวยๆนะรถแทบจะไม่ได้ใช้งานนะโป่งซุ้มล้อฝั่งนี้ครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มเนาะแล้วก็นะครับมีในเรื่องของเขาใส่ตัว ตัวกันรอยในฝาถังน้ำมันมาให้ด้วยนะครับ อ่า มาด้านหลังกันบ้าง ไฟท้ายครับเป็น Full แอล อี ดี ครับ ไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอ้น้ำ แล้วก็กันชนท้ายเป็นแบบ built-in มีเซ็นเซอร์ให้ถึง สี่ จุด แบบนี้เลยพี่นะฮะ โลโก้นาวาร่าชัดเจน โลโก้ตัว E ชัดเจนโลอ่าสติกเกอร์นาวาร่าสปอร์ตนะครับ สวยๆ นี่เห็นไหม ไม่มีร่องรอยนะครับ คันนี้ผมว่ามันคุ้มนะ มันฟรีดาวน์ผ่อนเพียงประมาณ แปดพัน กว่าบาทเนี่ยนะครับ และได้คันนี้ไปใช้งานปี ยี่สิบสอง ด้วยนะครับลดราคาค่อนข้างดีได้คันนี้ไปใช้งานเนี่ยถือว่าคุ้มค่านะครับ ราคานี้นะฮะใครได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับโลโก้ Black Edition นะครับ ในเรื่องของด้านข้างคันนี้ก็มีมาให้นะครับล้อแม็กสวยๆนะฮะบันไดด้านข้างสวยๆ ไม่มีริ้วรอยแบบนี้นะครับผมส่วนใหญ่แล้วเนาะลูกค้าผมเนี่ยเขาจะอยู่ต่างจังหวัดกัน เขาจะจองเข้ามาแล้วเข้ามาดูรถอีกวันหนึ่งถ้าเกิดว่ารถไม่สวยเขาอาจจะเปลี่ยนคันนะครับแต่ถ้ารถสวยเขาจัดไฟแนนซ์ไปเลยนะครับใครซื้อสดก็รอรับรถกลับบ้านนะครับแต่จัดไฟแนนซ์ก็รอรับรถกลับบ้านเหมือนกันนะฮะก็มีสองกรณีเนาะเครดิตดีรับรถกลับบ้านได้เลยนะครับแต่ถ้าแล้วมาแล้วไม่ชอบผมคืนจองทุกกรณีเลยนะสำหรับลูกค้าที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดไม่ค่ารถกลับบ้านด้วยนะฮะถ้าเกิดไม่ชอบนะนะครับอ่ะ หน้าจอนะครับ เอ็ม ไอ ดี หรือหน้าปัดเรือนไมล์นะฮะขนาดใหญ่ ตัวนี้นะครับได้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโล พี่ใช้งานน้อยมากๆ ใช้งานยังไงเนี่ย ใช้งานยังไงให้ไม่ถึง สองหมื่น งงมากเลยครับ ตั้งแต่ปี ยี่สิบสอง นะฮะ สวยมากๆนะครับ แล้วก็หน้าในในเรื่องของพวงมาลัยครับหุ้มหนังมาแล้ว ปุ่ม multifunction cruise control มีมาให้ หน้าจอ touch screen มีมาให้ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ รับสายวางสายในพวงมาลัยตรงนี้ได้นะครับ มีฟังก์ชันต่างๆ ให้เลือกใช้ปรับใช้ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้เลือกดูนะครับ ตรงนี้ไม่ได้เสียนะ แต่ผมเปิดประตูค้างไว้นะครับ ผมเปิดประตูค้างไว้นะครับ เพื่อรีวิวแสงมันจะได้เข้าเนาะ ไม่ได้เสียนะครับ เมนูเมนูต่างๆ มีให้เลือกใช้ มีแอปให้เลือกใช้ทุกอย่างนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันต่างๆ ให้เลือกปรับตรงนี้นะครับแอร์ดิจิตอล auto นะครับ แยกอุณหภูมิมาให้แล้วซ้ายขวา แล้วก็เป็นเกียร์ manual นะตัวนี้นะครับ เกียร์ manual เป็นเกียร์ manual เจ็ด speed นะ นี่เกียร์ manual หก speed นะฮะขออภัยนะครับแล้วก็มีเบรกมือเป็นเบรกมือ manual นะฮะ เบาะเป็นเบาะผ้าแบบพรีเมียมแบบนี้มีลวดลายให้นะครับค่อนข้างสวยกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติครับคันนี้ก็มีมาให้แล้วเนาะม่านบังแดดมีมาให้ถึงสองฝั่งมีกระจกให้แค่ฝั่งผู้โดยสารเท่านั้นนะครับแล้วก็เสา A ด้วยความเป็นสีเบจทำให้ได้อารมณ์ luxury นะครับใครที่ ชอบความหรูหราเนาะบางทีคนนั่งด้านหลังเขาจะดูอึดอัดนะฮะถ้าเกิดว่าเสาเสา A เนี่ยเป็นสีดำนะครับเพราะว่าเขาไม่ชอบมันดูดูมันดูเป็นแบบส่วนตัวเกินไปดูลึกลับเกินไปแต่นะครับเสา A เป็นสีเบจแบบนี้ได้อารมณ์ในเรื่องของ luxury ความหรูหราความสะอาดความสุขโปร่งใสนะครับก็คือบางคนเขาอยากอยู่ในที่โล่งแจ้งอย่างเงี้ยและได้ไปดูที่ที่สีดำมาพี่ไม่ได้นะอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องนะครับห้องเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ตัวใหม่ของทาง NISSAN NAVARA นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสาม เนาะนะครับผมรถสวยมากๆนะครับเครื่องยนต์สะอาดสะอ้านไม่มีน้ำมันเครื่องรั่วไหลหัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะเคมีภัณฑ์ต่างๆไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีรั่วซึมนะครับซื้อรถกับผมน้ำมันเครื่องผมเปลี่ยนให้แบตเตอรี่ถ้าเกินสองปีผมเปลี่ยนให้นะครับมาดูจุดเชื่อมต่อต่างๆเนาะนี่เห็นไหมหัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับครับคันนี้ไฟแท้ไฟเดิมเป็นโลโก้ของสแตนเล่ชัดเจนนะซัพพลายเออร์ของเขาคานบนหม้อน้ำไม่มีบิดเบี้ยวแบบนี้นะฮะโลโก้ชัดเจนสแตนเล่นะครับนี่หัวน็อตต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะครับเหลี่ยมตรงสันหน้ากระโปรงนะไม่มีบิดเบี้ยว นะฮะไม่มีบิดเบี้ยวขออภัยนะแป๊บหนึ่งนะครับนี่ อ่ะไม่มีบิดเบี้ยวรูระบายความร้อนต่างๆอยู่ครบสักหลาดกันความร้อนอยู่ครบเลยนะครับใครได้คันนี้ไปขับบอกเลยคุ้มคุ้มจริงๆนะครับไม่แค่หมื่นสี่หมื่นสี่พันโลเนี่ยถือว่าใช้งานน้อยมากๆใช้งานยังไงให้ได้หมื่นสี่นะครับสปอตเม็ดองเม็ดอาร์คครับเรียงกันเป็นตับแบบนี้ประกบกันสามแผ่นขออนุญาตเปิดไม่หมดนะเปิดแค่นิดหน่อยพอนะครับจุดเชื่อมต่อนะฮะเห็นไหมหัวน็อตต่างๆนะครับฝาท้ายสวยๆมีคิ้วมาให้นะฮะคลิปคิ้วกันไฟท้ายแบบนี้นะครับผมร่องรอยแทบจะไม่มีรถแทบจะไม่ได้ใช้งานมาดูสปอตฝั่งนี้ก่อนเม็ดองเม็ดอาร์คฝั่งนี้นะฮะดูกระดูกงูแกะให้ดูเลยนะครับ นี่ อากาศร้อนนะช่วงนี้นะครับพี่ฝนหน่อยนึงนะครับนี่ ปอเม็ดองเม็ดอาร์คเรียงกันเป็นตับประกบกันสามแผ่นนะครับยืนยันได้ว่ารถคันนี้ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาตรวจพบเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับกอไม้เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนพี่สนใจคันไหนติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับสนใจคันนี้ก็แคปหน้าจอมาบอกว่าสนใจนาวาร่าสีแดงครับของเราที่เพชรยนต์มีอยู่ประมาณสองคันนะบอกว่าปีสองพันยี่สิบสองด้วยนะไม่หมื่นสี่อ่ะนะครับแคปมาแล้วส่งมานะครับถ้าถูกใจจองพี่ถ้าไม่ถูกใจไม่ต้องจองแล้วก็นะครับถ้าเกิดว่านะฮะถ้าจองมาแล้วมาเจอรถตัวจริงรถไม่สวยผมคืนจองให้หรือจะเปลี่ยนคันผมทำการเปลี่ยนให้นะครับไฟแนนซ์ไม่ผ่านผมคืนให้นะครับลูกค้าผมส่วนใหญ่อยู่ต่างจังหวัดกันนะล่าสุดเนี่ยสองเคสเนาะมาจากอุบลราชธานีแล้วก็จังหวัดตราดพี่นะครับเดินทางมารับรถถึงที่นะครับไม่เคยเจอหน้ากันไม่เคยเจอรถนะครับแต่ไฟแนนซ์ผ่านมารับรถบอกรถสวยมากนะอ่ะโอเค นะครับใครที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาคันนี้ Nissan Navara Black Edition Caliber Cab สองจุดสาม ตัว E เลขไมล์ หนึ่งหมื่นสี่พัน โล ราคาสดอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้น สนใจรีบติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบห้า นะครับผม โทรมาที่ ศูนย์แปดสองห้า ศูนย์แปดสอง ห้าเจ็ดหนึ่ง สามสามหกเก้า แอดไลน์ P A R N P I หนึ่งเก้าเก้าสอง สำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอตัวจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ถ้าเกิดมีคำพูดใดผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมหน่อย เพื่อที่จะไม่พลาดรถสวยๆจากผม เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกวันเลย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ